สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องใหม่นะคะ ชื่อว่ามีไดอารี่วันนี้จะพาไปพบกับเมนูอาหารในเซเว่น เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันพระนะคะ วันพระใหญ่ด้วย ก็เลยจะพาไปดูอาหารเจกัน อาหารเจในเซเว่นได้มาหนึ่งอย่างคือกะเพรามังสวิรัติเจ
กะเพราเจเซเว่น หนึ่งกล่องราคาสามสิบบาท อ้าวทำไมเซเว่นให้แค่ช้อนมา มันต้องมีส้อมด้วยไหมอะ แถมแถมแถม นี่ไง เฮ้ย น่าทานอยู่นะคะ น่าทานอยู่นะ มีโปรตีนเจ มีใบมะกรูดด้วย หอมดีนะคะ แต่เซเว่นพลาดไปแล้ว ลืมซ่อมให้เรา <laughs> ไม่เป็นไร ไปกินกันเลย อืม หอมใบมะกรูดมาก เจ้าใบมะกรูดไปเลยจ้า อร่อยมาก หมดแล้ว จบการรีวิว ข้าวกะเพรามังสวิรัติเจ จากเซเว่นอีเลฟเว่น บ๊ายบาย
อีกนิดนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆจ้า